สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะคนลูกค้าที่ใช้บริการกับ นิววิวทัวร์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาสอบถามนะคะว่า จบทริปกับเราแล้วรู้สึกยังไงนะคะอ่ะคุณพี่เป็นยังไงบ้างคะทริปของเรา
สนุกค่ะ แต่เวลาน้อยไปนิดนึง
เวลาน้อยเนาะต้องจัดสักสามวันสองคืนใช่ไหมคะ อันนี้ต้องบอกที่บริษัทแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็ไกด์น่ารักที่สุดไกด์
โอ้ยพูดถูกใจมากเลยคุณพี่ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวมาถามฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการมาเที่ยวกับเราในปีนี้โอเคไหมคะ
ดีค่ะ
อะไรนะคะ
สนุกดี
สนุกดี
ค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมคะ แนะนำได้เลยนะคะ
ไม่มีอะไรแน่
ไม่มีนะคะ คนผู้หญิงคนนี้ละคะโอเคไหมคะ
ค่ะดีค่ะ ทีมงานน่ารัก
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ทีมงานน่ารักค่ะ แล้วก็บริการโอเค
อ่า ต่อไปค่ะสองสาวนะคะสองสาวด้านหลัง <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะมาเที่ยวกับเอ่อในปีนี้ค่ะ
ก็
ต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรอีกไหมคะ
ราคาไหมหรอ ก็มันก็ดีอยู่แล้ว เอาให้มันดีดีกว่า
อ่า
เอาให้มันสนุกมากกว่า
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ